สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pudding Cat Channel นะครับกับเกม Seven Knights Re:BIRTH เย้สำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาแล้วกับการ auto ไฮดร้าระดับ สิบห้า เวล สิบห้า หรืออะไรใดๆนะครับ อ่าหรือคนบางคนอ่ะอยากเรียกชื่อไทยอย่างนักล่าเหล็กไหล แล้วก็มีคนนึงขำมากเขาเรียกว่าปลาไหลอ่ะทุกคน ขอโทษครับแซวเล่นแซวเล่นเอ้ยแต่มันฮาดีนะ ถ้าใครแบบว่าอยากผ่านแบบง่ายๆนะคะพัดมี auto ด่านสิบไว้แล้ว เดี๋ยวลิงก์แปะไว้ใน description เลยนะคะทำการแยกไว้แล้วสำหรับคลิปนี้จะเป็นแน่นอนจะเป็นการอ่ะเตรียมตัว stat ต้องอะไรยังไง skill ต้องยังไงมันถึงจะผ่าน สิบห้า นะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นไกด์ที่แบบว่า เฮ้ย โอ้โห ต้องมีตัวนั้นตัวนี้ซีนี้ skill อะไรเงี้ยมันมันต้องมีทุกคน get ป่ะ เพราะมันเป็นขั้นสูงสุดขั้น สิบห้า โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคงไม่มีดราม่าเนี่ยต้องทำอันนี้ถึงผ่าน อันนั้นก็คือคุณอาจจะต้องไปอยู่ชั้นสิบก่อนอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดแบบของยังทำไม่ถึงประมาณนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวค่ะจะมาบอกเลยทั้งหมด ทั้งทีมเซตแล้วก็ stat ทั้งหมดรวมถึง skill ด้วยว่าเออต้องยังไง มันถึงจะผ่านแน่นอนกับการ auto ไฮดร้า สิบห้า นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไฮดร้า สิบห้า เนี่ยเป็นหนึ่งในอันที่เราต้องควรทำอันแรก ๆ เลย เพราะเซตไฮดร้าเราใช้เยอะมากนะคะอ่ะพร้อมกันแล้วอย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้คัดด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ กดกระดิ่งครับผมผม เฮ้ยเออลืมอ่าที่คัด auto ไปเนี่ยหนึ่งร้อยครั้ง คัดมีพลาดประมาณแค่ครั้งเดียวเลยทุกคนก็ค่อนข้างเยอะนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันได้เลยจ้า
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำในราคาพิเศษ พร้อมเกมอีกมากมาย โดยเฉพาะเกม Seven Knights Re:BIRTH ราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ยังเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ พร้อมโปรเด็ดเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์ลุ้นรับฟรีอีกหนึ่งแพ็คแถมยังมีส่วนลดในครั้งต่อไปอีกนะ มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง S Pay Later เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แล้วก็มี point แถมสะสมมีสิทธิ์อีกมากมายเยอะแยะที่ Richman Shop หรือจะ add ไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะ
มาดูทีมกันก่อนแล้วนะครับ ทีมแคทที่เซตมา ห้า ตัวแน่นอนที่มีอ่ะแน่นอนตัวแรก ดี พี เอส หลักครับกับปาสคาล ตัวต่อไปอย่างรีน่าแล้วก็ลูซี่ไว้ทั้ง buff แล้วก็ heal ต่างๆด้วยอ่ะตัวที่ตัวที่สี่นะคะบิสกิตเอาไว้ใช้เกี่ยวกับ passive นะ แล้วก็ skill ที่ สอง ของบิสกิตด้วย และตัวสุดท้ายอย่างวิกตอเรียตัวนี้ก็คือห้าม ขาดไม่ได้เลย อันนี้ไปกันอัมพาตนะคะ โดยสำหรับทีมที่จะผ่าน สิบห้า นะคะย้ำว่า auto สิบห้า คืออันดับแรกเราต้องมีบิสกิต ซี สอง บังคับว่าเราต้องมีเลยเนาะ เพราะว่าตัวบิสกิต ซี สอง เนี่ยมันจะทำให้ เอ โอ อี ห้า เป้าของศัตรูมันลด damage ไปสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เอ้ยไม่ต้องสูงสุดนั่นแหละลด damage ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอย่างที่รู้นะคะ ดันนี้ไฮด้ามันตีแรงมาก มันตี ห้า เป้า เพราะฉะนั้นการที่มี passive ตรงนี้ของ ซี สอง คือช่วยให้เรายืนได้จบสำหรับ ด่านเวลสิบห้านี้นะคะ เพราะทำให้เราโดนเบาลงเยอะ ตัวต่อไปนะครับอ่ะสำหรับลีน่าที่บังคับก็ต้อง ซี สอง ขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมี buff crit damage ตลอดเวลาเนาะถ้ามันอยู่ในสนามต้องมีด้วยเช่นกันค่ะ และต่อมานะครับสำหรับปาสคาอ่ะตัวที่สำคัญเลย การอัพต้องเป็นยังไงบ้าง stat เป็นยังไงตามหน้าจอนะ อันดับแรกเลยเราต้องมีการอัพ skill ปาสคาทุก skill นะคะอ่ะอันนี้ไม่ต้องมีโจมตีปกติก็ได้เนาะแต่ถ้าดวงซวยไปลงโจมตีปกติก็นั่นแหละ คืออย่างน้อยเราต้องมีทุก skill เลย การอัพ skill รีน่าด้วยก็ต้องลง skill heal ด้วยนะคะ ตามอันนี้เลย แล้วก็สำหรับบิสกิตด้วย ก็ต้องมีการอัพ skill ตีบอสเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ skill ที่แคทพูดทั้งหมดนี่บังคับว่าต้องมีเนาะมันจะทำให้เรา auto ผ่าน สิบห้า ได้ เพราะว่ามันจะได้ทั้ง heal แรง buff ตีแรงทันพอก่อนที่เราจะตายเนาะอันนี้เราพูดในเคส auto ทั้งหมดเนาะนั่นแหละอ่ะ ส่วนตัวม่วงอย่างพวกวิกตอเรียรูซี่อะไรอย่างเงี้ยก็อัพทุก skill ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่า หินขั้นม่วงเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วเนาะไม่น่าซีเรียสอะไรนะคะ มันน่าจะติดที่ skill พวก skill ทองมากกว่าเนาะนอกจาก ทั้งหมดที่บอกไปเรื่อง skill เรื่องอะไรเดี๋ยวเราขอเจาะเรื่องตัวปาสคาวกันนิดนึงเนาะเพราะตัวแบกอีกอันหนึ่งเป็น ดี พี เอส แน่นอนนะคะว่าปาสคาวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้มีใครมี ซี หก เนี่ยก็จะสบายเลยเนาะสามารถถอด cri ออกได้เลย แต่ของแคทมันแค่ ซี สี่ นะ เพราะฉะนั้นแคทปั้นโดยการใส่ cri เข้าไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวดูอิงจาก stat แคทได้เลยนะว่า stat ประมาณนี้มัน auto ผ่านเนาะได้ ห้า ฉีด ที่สำคัญเลยอันดับแรกจุดอ่อนเนาะต้องรวมกับ buff บิสกิตแล้วให้ได้ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็ค่า cri รวมแหวนรวมทุกอย่างอะไรเงี้ยให้มันได้ หนึ่งร้อย ด้วยนะทุกคน คือเราจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดในนี้นะ อ่ะ ส่วน crit damage นะคะ attack จะตามหน้าจอเลย stat ปาร์ตข้าวของแคทนะคะ เวลายิงบอสเนี่ยจะยิงได้ครั้งละ ห้าหมื่นแปดพัน นิดๆนะคะทุกคน อันนี้โดยจะเป็นการยิงทั้งหมด ห้า ทีทำให้บอสตายพอดี และทำให้ทีมเราเนี่ยยังไม่ตายนะคะ จะพอดีพอดีกัน ส่วนสัตว์เลี้ยงนะ ตัวสัตว์เลี้ยงที่คัดใช้ตอนนี้คัดมีน้องโน้ตตัวม่วงนะคะ หกดาวบวกห้านะ อันนี้ก็ไม่ได้เสริม buff อะไรพลังเข้าไปเนาะ จริงๆ แคทเนี่ยอยากได้น้องจีเอ้ยยอนจี น้องยอนจีมานะคะ แต่ดวงไม่มีเลยถ้าใครมีน้องยอนจีปั้นอะไรยังไง อันนั้นก็น่าจะดีกว่าเนาะ stat อื่นๆอะตัวอื่นไม่ได้แบบเคร่งอะไรอย่างงี้เนาะ เราจะเน้นไปด้านแทงการยืนได้ใส่พวก set block หรือลด damage เอานะคะ แล้วก็ทีมนี้เนี่ย speed มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะตามที่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพวกลีน่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำด้านแบบ เอช พี ทำ heal อะไรอย่างงี้ไปด้วยนะคะ ทุกคนมันจะได้ heal แรงๆด้วย เวลาโดนแรงๆจะได้แบบเออนั่นแหละให้พิวฮิวฮิวแรง อืม
ก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ ยู จี โฟร์ นะคะ ยู จี โฟร์ เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เออ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ตอ่าไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่คัดอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริง ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ ยู จี โฟร์ นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลย
เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จริงกับการเรียง skill เลยแล้วกันนะคะ จริงๆไม่ได้ต่างอะไรกับคลิปเก่ามาก เดี๋ยวคัดแปะคลิปเก่าไว้ให้ดูด้วยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลย โอเค ทีมนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เราจะจบภายในห้าฉีดอ่ะเดี๋ยวเราเริ่ม เริ่มมานะคะจาก skill ทั้งหมดเลยตามที่เซตไว้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเออโอเค มันออก skill สองบิสกิตก่อน ก็แน่นอนเพิ่ม damage บอสตีบอสเนาะอ่ะเซลต่อไป โอเค มัน auto skill ลูซี่มาแล้ว ลบ debuff อะไรไปต่างๆ ต่อไป อ่ะ จากที่เห็นใช่ว่ามันตีมาก็ไม่ค่อยแรงมาก ก็ถือว่าโอเค พอบิสกิตซีสองช่วยได้เยอะอยู่ อ่ะ มันปล่อย skill ปัสคาวแล้วความแรงประมาณนี้เลยห้าห้าแปดห้าหมื่นแปดนี้มันก็วนวน damage ไปไม่ได้มีอะไรทุกคน เดี๋ยวมาดูว่า skill ต่อไปที่มัน auto ออก โอเค reset cooldown เพื่อเตรียมพร้อมไว้ skill ต่อของปัสคาวเนาะ อืม ตอนนี้ไม่มีอะไรมากก็ผัดกันตี เดี๋ยวเราออก skill โอเคปัสคาวอีกรอบ รอบนี้ damage เท่าไหร่ อ่ะ ประมาณเดิมเลย เท่าเดิมครับห้าหมื่นแปดดู damage ตรงนี้เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวมันน่าจะต้องเริ่ม heal แล้ว ตอนนี้ อ่ะ โอเค มัน heal ให้แล้วนะครับ heal รีน่ามาก่อน ก็ค่อนข้างจะดี โอเคแล้วต่อไปมันจะ reset skill ให้ละ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะล่อง ถ้ามี debuff มันก็คงลบ debuff ให้จากโรซี่ก่อน อ่ะใช่ไหมนี่มี debuff แหละ เนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะลดละ โอเค งี้วนรถต่อไปมันต้องใช้ skill สองเบสกิตต่อแล้วสินะ อ่ะ เดี๋ยว auto สอง มาแน่ๆ ฟืบ อ่ะ จัดไปหน่อย ปึ้ง อ่ะ เดี๋ยวเรารอเข้า buff เอ้ย damage damage ซัดเข้าต่อเลย แล้วก็ reset แล้วก็ยิง น่าจะประมาณห้าฮิตนะ คิดอันนี้ไม่เป็นไร มันก็จะแบบช้านิดนึงอ่ะ เออ อ่ะ โอเค reset cooldown แล้ว เดี๋ยวยิงต่อเลย ตอนนี้เลือดก็มีลดๆอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ฮิว เพิ่ม skill ที่หกที่เซตเอาไว้แล้ว อ่ะ หลัง damage รอบนี้ก่อน ฟืบ ฮิวรอไว้ก่อน อ่ะ เลือดขึ้นมาแล้ว ชิวๆ น่าเตรียมยิงรอบสุดท้ายเดี๋ยวก็จบแหละ ปาร์ต โอเค ล้าง ล้างแล้วมันเพิ่ม defense ด้วยไง ตัวเราก็ถึกขึ้น อันนี้ดี ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงรอบสุดท้าย ครับ อันนี้เราก็จะจบห้าฉีดแล้วจะเห็นว่านั่นแหละใกล้จบเริ่มมันใกล้ตายแล้วเนาะ แต่ว่า plan ไว้จบภายในห้าครั้งตาม stat ที่บอกก็ได้ตามนี้เลย สำหรับเซตนี้ทั้งหมดนะคะกับการลงไฮด้า auto เลย แน่นอนหลักสำคัญเลยนะคะ จะต้อง up skill ตามที่แคทบอกด้วยนะทุกคน คือ C และ skill ตามที่บอก stat ก็ต้องประมาณตามที่บอกให้ยิงได้ตามที่บอกแล้วว่ามันก็จะผ่านแน่นอนสำหรับเซตนี้นะคะ แคทผ่านไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คือแคทได้ทดลองโอเคหนึ่งร้อยครั้ง แล้วมันก็พลาดไปหนึ่งครั้งนะ ก็ถือว่าผ่านเยอะมากนะทุกคนประมาณนี้เลยสำหรับใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้กันได้แล้วกันนะคะผม ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย คอมเมนต์อะไรกันก็ได้นะทุกคนเมาๆกัน มีอะไรก็ถามได้นะ เกี่ยวกับอย่างอื่นก็ถามได้ ไป เจอกันจ้า